สวัสดีครับทุกคนทุกท่านกันด้วยในครั้งนี้ เราจะมาเข้าเนื้อหาไม่สิต้องมาบอกประวัติของ Undead Tale แบบเวอร์ชั่น2ทุกคนเวอร์ชัน1เนี่ยเราก็คงรู้จักกันแล้ว สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเนี่ยนะไปดูในช่องอื่นได้โอเค เอาล่ะนะ Undead Sans หรือแซนที่เกิดมาจากข้อผิดพลาดเหมือนกันกับแซนตัวอื่น ซึ่งในแซนตัวนี้เนี่ยนะมันก็อย่างงั้นอย่างนี้อยู่นะทุกคน มันเกิดขึ้นเพราะ WD Gaster ที่สร้างมันขึ้นมาไม่สิ ต้องบอกว่าสร้างเชื้อปริศนาหนึ่งอัน เลยแซนที่เป็นธรรมดาเนี่ยนะ เกิดกลายเป็นแบบนี้ ซึ่งในแบบเวอร์ชั่น2กับเวอร์ชัน1มันแตกต่างมาก ในเวอร์ชัน2จะอยู่ที่ว่าแซนกำลังเดินอยู่ในป่าสโนดิน และก็มีประตูแดงเปิดขึ้น และก็ได้ปรากฏเริ่มเป็นการปรากฏตัวของ Underfell Sans ซึ่ง Underfell ที่เห็นนั้นก็ไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่นะ แล้วมันก็งงอยู่สักพัก แต่ Undead ก็ชวนเข้ามาหาใกล้ๆสิ และ Undead ก็ได้ชักขวานขึ้นมา แต่ Underfell นั้นมันก็ไม่ยอมอยู่แล้วล่ะทุกคน มันทำการหลบการโจมตีได้ แต่ว่าเนี่ยนะ เจ้า Undead เนี่ยมันก็โจมตีไปเรื่อยๆ เฟลแซนนั้นค่อนข้างที่จะเสียเปรียบไปอย่างมาก เขาเลยจำเป็นต้องเริ่มใช้พลังเหมือนกัน แต่การใช้พลังของเขายิงใส่จังๆใส่ ใน Undead Sans โดยที่ Undead Sans ไม่ได้หลบ นั้นมันกลับไม่มีผลกับ Undead แม้แต่ครั้งเดียว เฟลเลยต้องการใช้ไปเยอะๆๆๆๆแต่มันก็กลับไม่มีผล แซนคนนี้สามารถเกิดใหม่ได้ ซึ่งเฟลที่ได้เห็นดังนั้นเขาเลยต้องหาทางหนี แต่การที่จะหนีเขาไปหนี Undead ได้มันก็คงยังยากลำบาก เขาเริ่มชักใบเลื่อยออกมา แล้วก็เอาหั่นไปเกือบโดนแต่ทางด้านของเฟลแซน ได้ทำการหนีออกไปเพื่ออยู่รอด แต่ Undead มันยังตามไปจนถึง Underfell Undertale Underfell ซึ่งการตามของมันนั้นแบบมันตามไม่หยุดไม่หย่อนระหว่างเจอมนุษย์มันก็ฆ่าทิ้ง ซึ่ง Undead Sans มันก็ไม่ได้สงสารหรอกนะ Undead Sans คือมันไล่ฆ่าเป็นมั่วไปมั่วมาเลย เฟลทนไม่ไหวเลยเข้าต่อสู้จริงจังการต่อสู้เป็นอย่างไม่เหมือน เป็นทางฝั่งของ Undead ที่ได้เปรียบเนื่องจากเกิดใหม่ได้แต่เฟลเนี่ยจะตาย และ เหตุการณ์ก็ได้ตัดจบณตอนนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใครที่อยากให้ผมสปอยไม่สิ ให้สำหรับใครที่อยากให้ผมแบบ ทำให้ ดูแบบอยากดูตอนต่อไปเนี่ยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ลาก่อน ขอสัก 10 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจครับ บาย